อ้าว หมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายที่ยังซ่องสุมกำลัง นะสั่งสมกำลังดูดพลังชีวิตนะ พวกเหล่าจอมขมังเวทหมอผีร่างทรงทั้งหลายนะพระสงฆ์แม่ชีอะไรก็ตามนะที่ยอมตนเป็นบริวารให้ กับเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมาร นะไม่ว่าจะภูมิหนึ่งภูมิใดก็ตามที่เกี่ยวข้อง กับกรรมทั้งหลายนะ กับซาตานภาคมืดภาคมารทั้งหลาย นะที่ได้เคยกระทำมาหมดสิ้นด้วยอภิญญาตบะฌานญาณอิทธิฤทธิเดชอำนาจจิต ใดๆก็ตามนะพลัง การคุณไสยมนต์ดำคาถาคมทั้งหลายนะที่ใช้ในการ กลั่นแกล้งรังแกนะคอยกีดกันขัดขวางก่อให้เกิดอุปสรรครบกวนรังควานกิจในการโปรดสัตว์ ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะหรือใช้ยานวิถีเข้าไปแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ หลอกลวง นะให้หมู่เหล่าผู้โปรดหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องหลงเข้าใจผิดไขว้เขวออกจากพระธรรม ออกจากองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ก็ตาม หรือใช้อิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามไปสะกดกดข่ม นะผูกมัดพันธนาการดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดไว้ใช้เป็นบริวาร นะในทางที่ไม่ชอบไม่ไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย นะหรือใช้ในการดูดพลังชีวิต นะเพื่อเอาบารมีทั้งหลายเอาพลังชีวิต ของดวงจิตอื่นทั้งหลายไปเป็นกำลังของตนนะในการก่อกรรมทำเข็ญกับพระศาสนากับ พระสัจธรรมกับครูครูบาอาจารย์องค์มหาบารมีทั้งหลาย นะหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ ตบะนะในการฟาดฟันนะต่อหมู่เหล่าอื่นทั้งหลายในการกดข่ม นะในการกลั่นแกล้งรังแก ก่อให้เกิดอุปสรรคนะในภาคหยาบทั้งหลายความติดขัดข้องคาในกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลายความติดขัดข้องคาในปัจจัยทรัพย์สินเงินทอง นะหรือทรัพย์สินที่ควรจะได้ของตนเองก็ตามนะของเอ่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายเองก็ตาม นะเอา บารมีทั้งหลายเหล่านั้น นะเอาพลังชีวิตทั้งหลายเหล่านั้นไปเสริมกำลังตนเองเอาไปอยู่ไปยึดเอาไปสนองกิเลสตัณหาอุปาทานแห่งตนทั้งหลาย นะหรือใช้ อธิวาสนาบารมีที่ได้จากองค์คุณ เบื้องสูงทั้งหลายนะเอาไปใช้ หลอกลวงสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ หากินกับสรรพสัตว์ทั้งหลายเบียดเบียนกับสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตามที นะหรือว่าเอามาใช้แข่งบารมี นะแข่ง บุญบารมีทั้งหลายกับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายแต่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แห่งสังวัฏของสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตาม นะหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่ได้เคยกระทำที่กล่าวถึงแล้วก็ดียังไม่กล่าวถึงก็ดีทั้งหมดทั้งสิ้น นะที่ได้เคยกระทำต่อ องค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์หรือดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตามที นะให้วิบากกรรมเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้นย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังเป็น พันธนาการในตัวมันเองกลายเป็นความบีบคั้นกดดันนะทั้งกายวาจาใจทั้งหลายนะกลายเป็นความวิปริตผิดเพี้ยน คลุ้มคลั่งสติฟั่นเฟือนทั้งหลาย นะเป็นความบีบคั้นในกายในใจอย่างถึงที่สุดนะแล้วก็หากเป็นภาคหยาบก็ให้ ได้รับวิบากแห่งตนทั้งหลายนะคำสาปแช่งใดๆก็ตามนะที่ทุกภาคส่วน นะได้สาปแช่งพร่ำบ่นก่นด่าไว้กับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ ให้สิ่งเหล่านั้นก็ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับไปให้ผลเป็นวิบากเวทนา นะเป็นภาคหยาบก็ให้เจ็บไข้ได้ป่วยรักษาไม่หายนะ ติดขัดข้องคาในเป็ดปัจจัยทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายการเป็นการอยู่ทั้งหลาย นะจนไม่สามารถเป็นกำลังให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารได้อีกต่อไป ให้บากเหล่านั้นนะจองจำเป็นพันธนาการกักขัง ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะที่ร่วมมือกับเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย นับตั้งแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโส